เสมาหนึ่งหนุนเด็ก Gen Z เป็นฮีโร่ ร่วมตีฆ้องรณรงค์คนไทยห่างไกลบุหรี่ไฟฟ้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลการดำเนินงาน Gen Z สี่ ภาค ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า ในโครงการป้องกันเยาวชนจากการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า Gen Z Gen Strong เลือกไม่สูบจัดโดยมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ โดยมีนายประกิตวาทีสาธกิจ ประธานมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ ผู้บริหาร ครู และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ที่เข้าร่วมโครงการจาก สามสิบ โรงเรียน ใน สิบสี่ จังหวัดเข้าร่วม ณ ห้องกิ่งเพชร โรงแรมเอเชียกรุงเทพพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบกล่าวว่า เรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าถือเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาล โดยนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี ตลอดจนกระทรวงศึกษาธิการ ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทุกคน ให้การสนับสนุนและส่งเสริมการรณรงค์ป้องกันต่างๆ เพื่อไม่ให้คนไทยทุกคนเข้าไปเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ซึ่งนอกจากจะมีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายแล้ว ยังเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งเสพติดอื่นๆด้วย ซึ่งกิจกรรมนี้สอดคล้องกับนโยบาย ทำดี ทำได้ ทำทันที และได้ฝากให้กลุ่ม Gen Z เป็นเหมือนฮีโร่ ไปเชิญชวนเพื่อนๆ ช่วยกันรณรงค์ป้องกันการไม่สูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า โดยเริ่มจากคนในครอบครัว หรือคนใกล้ชิด และให้คนมองเห็นว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสิ่งที่อันตราย ควรต่อต้านการสูบบุหรี่ไฟฟ้าในทุกที่ เพราะเป็นอันตรายต่อผู้สูบ ผู้ไม่ได้สูบ และผู้อยู่แวดล้อมในส่วนกระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญกับการป้องกัน โดยการรณรงค์ให้ความรู้ถึงโทษ การผลิตสื่อเผยแพร่ สร้างการรับรู้อย่างกว้างขวาง รวมถึงการป้องปราม ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานกับกระทรวงพาณิชย์ เพื่อให้พิจารณาแต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียน หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ให้เป็นเจ้าพนักงานดูแลเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาต่อไป